สารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีธนบุรีก่อนลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสระปรับอากาศที่สี่สาม รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีธนบุรีแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ บ้านกรูดเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ล้างแล้ว แล้วก็ล้างแล้ว ล้างอย่างเดียว
พยายามที่จะบอกว่าพวกเรามันบ้า พวกเรามากันทำไมก็ไม่รู้ เขาให้มีการเลือกตั้งก็ไม่ยอมไปเลือก
เนี่ย
ผมถามว่าไอ้คนที่มันพูดแบบนี้
ต้องดูแลคนเจ็บป่วยเวลาโดนยิงโดนอะไร